รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดปฏิบัติการลับล่าเครือข่ายพนันออนไลน์ บัญชีม้าขยายผลสินบน 40 ล้าน พลตำรวจโทรุทธพล นวรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนำแถลงผลการปฏิบัติการทลายเว็บพนันออนไลน์ บัญชีม้า ซึ่งเป็นการขยายผลจากกรณีที่นายชัยชนกชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม แจ้งเบาะแสผู้พยายามให้สินบนถึง 40 ล้านบาท เพื่อแลกกับการไม่ให้ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สแกมเมอร์ และพนันออนไลน์ จากข้อมูลดังกล่าวนำไปสู่ความร่วมมือระหว่างการสอบสวนคดีพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สามารถทลายหลายเครือข่ายใหญ่ เงินหมุนเวียนรวมกันกว่า 17,200 ล้านบาทต่อปี จับกุมผู้ต้องหา 52 ราย และอยู่ระหว่างการขยายผลเพิ่มเติม นอกจากนี้สำหรับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ยังเร่งปราบปรามยาเสพติด เพื่อสกัดกั้นการลักลอบนำสารเคมีอุตสาหกรรมไปใช้ในกระบวนการผลิตยาเสพติด และปฏิบัติการปูพรมตรวจสอบร้านจำหน่ายใบกระท่อมที่เข้าข่ายกระทำผิดกฎหมาย ตั้งเป็นแผงลอยริมถนน และอยู่ในระยะไม่เกิน 1,000 เมตร ถือเป็นภัยคุกคามต่ออนาคตของชาติ จึงได้สั่งการให้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศดำเนินการตรวจสอบอย่างต่อเนื่องและจริงจัง เพื่อความปลอดภัยของเยาวชน และขอความร่วมมือจากประชาชนหากพบเห็นการกระทำผิด สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วนปปสโทร 1386 ค่ะ